อร่อย วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ถ้าลวกแล้วจะไม่มีเท่าไหร่ มีไข่ด้วยค่ะ ไข่แก้เผ็ด สดๆเลยค่ะวันนี้ กินคู่กัน อร่อยอร่อย กินเลยนะคะพี่ๆ กินด้วยกันจ้าพี่ๆทุกคนอร่อยคือเก่าเลยค่ะ อร่อย มีไข่ด้วยค่ะ ไข่แก้เผ็ด ซื้อมาสามฟองเดี๋ยวฟองเดียวลูกชายแอบกิน มีชะอมด้วยนะคะ ซื้อมาสามฟองเดี๋ยวฟองเดียวลูกชายแอบกิน มีชะอมด้วยนะคะ กินด้วยกันจ้าพี่ๆทุกคนอร่อยคือเก่าเลยค่ะ อร่อย แซ่บคือเก่า ถ้าลวกติด สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะคะวันนี้น้องก็ได้ตำขนมจีนจ้าแล้วก็มีผักนะคะแล้วก็มีไข่นึ่งด้วยหนึ่งฟองค่ะมาจ้ามาลองชิมกันเลยค่ะพี่ๆแซ่บคือเก่า คำโตๆเลยค่ะ ชะอมสดก็อร่อยนะคะแต่ว่าจะไม่กินทุกคนที่รับชม วันนี้ตำเองแล้วนะคะเนื่องจากไม่ได้กินตำนาน ไม่ได้กินฝีมือตัวเองมาหลายวันเลยค่ะส้มตำ ตำขนมจีน วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย กินด้วยกันจ้าพี่ๆทุกคนอร่อยคือเก่าเลยค่ะ อร่อย คำโตๆเลยค่ะ ชะอมสดก็อร่อยนะคะแต่ว่าจะไม่กิน สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะคะวันนี้น้องก็ได้ตำขนมจีนจ้าแล้วก็มีผักนะคะแล้วก็มีไข่นึ่งด้วยหนึ่งฟองค่ะมาจ้ามาลองชิมกันเลยค่ะพี่
ไม่ได้กินฝีมือตัวเองมาหลายวันเลยค่ะส้มตำกับขนมจีน หมดแล้วค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ อร่อย กินกับชะอมเข้ากันดีค่ะ อร่อยสดๆเลยค่ะวันนี้ กินคู่กัน อร่อยอร่อย กินเลยนะคะพี่ๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะคะวันนี้น้องก็ได้ตำขนมจีนจ้าแล้วก็มีผักนะคะแล้วก็มีไข่นึ่งด้วยหนึ่งฟองค่ะมาจ้ามาลองชิมกันเลยค่ะพี่
น้อยกว่า กินดิบๆกินเยอะๆแต่ก็อร่อยดีค่ะรสชาติจะออกแบบมันๆหน่อย ชอบ น้อยกว่า กินดิบๆกินเยอะๆแต่ก็อร่อยดีค่ะรสชาติจะออกแบบมันๆหน่อย ชอบ กินกับชะอมเข้ากันดีค่ะ กินกับชะอมเข้ากันดีค่ะ ถ้ากินตำก็ต้องมีผักค่ะแก้เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดูความสด อร่อย หมดแล้วค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ น้อยกว่า กินดิบๆกินเยอะๆแต่ก็อร่อยดีค่ะรสชาติจะออกแบบมันๆหน่อย ชอบ อืม สดๆเลยค่ะวันนี้
กินคู่กัน อร่อยอร่อย กินเลยนะคะพี่ๆ ถ้ากินตำก็ต้องมีผักค่ะแก้เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดูคนสด
แซ่บคือเก่า
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะคะวันนี้น้องก็ได้ตำขนมจีนจ้าแล้วก็มีผักนะคะแล้วก็มีไข่นึ่งด้วยหนึ่งฟองค่ะมาจ้ามาลองชิมกันเลยค่ะพี่ ถ้ากินตำก็ต้องมีผักค่ะแก้เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดูคนสด อยากจะบอกว่าไม่ได้กินตำฝีมือตัวเองนานมากแล้ว
อร่อย
วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
แซ่บคือเก่า
วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย วันนี้เครื่องก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ มะเขือก็ไม่มีมีแค่มะนาวค่ะ ถ้ากินตำก็ต้องมีผักค่ะแก้เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดูคนสด วันนี้เครื่องก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ มะเขือก็ไม่มีมีแค่มะนาวค่ะ อืม จางหอมหอม กดใช้มือนะคะ อืมผักสลัดค่ะ อืม อยากจะบอกว่าไม่ได้กินตำฝีมือตัวเองนานมากแล้ว อยากจะบอกว่าไม่ได้กินตำฝีมือตัวเองนานมากแล้ว ชอบกินผักค่ะกินด้วยกันจ้าพี่ๆทุกคนอร่อยคือเก่าเลยค่ะ อร่อย วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย กินด้วยกันจ้าพี่ๆทุกคนอร่อยคือเก่าเลยค่ะ อร่อย สดๆเลยค่ะวันนี้ กินคู่กัน อร่อยอร่อย กินเลยนะคะพี่ๆ กินด้วยกันนะคะพี่ๆเราจะพูดน้อยหน่อยจะกินอย่างเดียวนะคะหิว อร่อยค่ะ อืม อร่อย กินด้วยกันจ้าพี่ๆทุกคนอร่อยคือเก่าเลยค่ะ